อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
เฮลั่นแมนยูลุ้นได้กองหน้าค่าตัว 6.9 พันล้าน หลังแปแชร์เลิกสนที่จะคว้าในซัมเมอร์นี้ มีรายงานมาว่าปารีสแซงต์แชร์แมงเลิกสนใจคว้าตัววิกเตอร์โอซิเมนแล้ว หลังนาโปลีขึ้นค่าตัวโหดถึง 180 ล้านยูโร ถือเป็นข่าวดีก็ว่าได้สำหรับเรื่องนี้ เพราะเลอปาริเซียงรายงานสถานการณ์แข้งเป้าหมายเบอร์ต้นๆของเอริกเทนฮากอย่างวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้านาโปลีว่าถูกดันค่าตัวไปสูงถึง 180 ล้านยูโร หรือประมาณ 155 ล้านปอนด์ทำให้ปารีสแซงต์แชร์แมงเลิกสนใจในตัวแข้งรายนี้แล้ว เพราะมองว่าค่าตัวสูงเกินไป เจ้าของรางวัลดาวซัลโวลีกอิตาลีฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ตกเป็นหนึ่งในเป้าหมายกองหน้าคนใหม่ของปีศาจแดง ร่วมกับแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอสเปอร์ ลาสมุสฮอยลุนจากอตาลันตารวมไปถึงโคโลมัวนี่จากไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ต แต่ดีลดังกล่าวก็ดูมูลค่าจะสูงกว่าที่ตระกูลเกลเซอร์จะยอมลงทุน แต่หากมีการเทคโอเวอร์ของกลุ่มทุนกาตาร์ก็มีโอกาสที่จะคว้าตัว เพราะได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าจะยกระดับทีมด้วยการซื้อผู้เล่นใหม่ และใช้หนี้เก่าของสโมสรให้หมด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าว พร้อมจะต่อสู้กับอาร์เซนอลในการแย่งตัวดีแคนไรท์ด้วยข้อเสนอเงินบวกผู้เล่นแถมไปให้ด้วย ดีแคนไรท์ตกเป็นข่าวกับอาร์เซนอลอย่างเข้มข้นมาตลอด แต่ข้อเสนอรวม 90 ล้านปอนด์ของพวกเขาก็ยังถูกปฏิเสธ ขณะที่แมนซิตี้ก็สนใจมิดฟิลด์ทีมชาติอังกฤษอยู่เช่นกัน แมนยูเองก็ติดตามสถานการณ์ และกำลังพิจารณาที่จะเสนอแฮร์รี่แม็กไกวร์กองหลังกัปตันทีม หรือสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางทีมชาติสกอตแลนด์พร้อมเงินจำนวนหนึ่ง ตามรายงานจากเดอะเทเลกราฟ การบอกปัดข้อเสนออาร์เซนอลแบบทันทีของเวสต์แฮมทำให้ทีมอื่นที่สนใจดีแคนไรท์ยังมีความหวังว่าอาจจะสามารถแย่งทำข้อตกลงได้ ชัดเจนว่าทีมของเทนฮากตระหนักถึงความเป็นไปได้นั้น และมองว่าการแถมผู้เล่นไปให้ด้วย ดูจะเป็นทางเลือก เนื่องจากสโมสรกำลังพยายามขายผู้เล่นที่ถือว่าเป็นส่วนเกินออกไป เวสต์แฮมอาจยอมรับข้อเสนอที่มีแม็กโทมิเนรวมอยู่ด้วย ซึ่งเขาเคยตกเป็นเป้าหมายของเดวิดมอย การจากไปของดีแคนไรท์จะทำให้มีช่องโหว่ในตำแหน่งแดนกลาง และแม็กโทมิเนอาจเป็นตัวเลือกที่พร้อมทดแทน หลังลงเล่นในลีกสูงสุดไปแล้ว 144 นัด ในขณะเดียวกันแม็กไกวร์ก็ถูกคาดว่าจะออกจากแมนยูหลังผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากกับการทำงานภายใต้การคุมทัพของเทนฮาก ซึ่งเขาแทบไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามเลย ผีหงายหลัง ราคาเปิดโอซิเมนโหด 180 ล้านยูโร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับจ้องสถานการณ์ของวิกเตอร์โอซิเมนกองหน้าของนาโปลีมาล่าตะข่ายยังถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในซัมเมอร์นี้ ถึงก็ต้องผงะเมื่อทราบว่าราคาแพงถึง 180 ล้านยูโร หรือประมาณ 155 ล้านปอนด์ รายงานจากเลอปาริเซียงบอกว่าแมนยูอยากได้หัวหอกสไตล์เบอร์ 9 คนใหม่ มาแทนที่อองโตนี่มาซิยาวที่ขาดความสม่ำเสมอทั้งผลงานและสภาพร่างกาย ที่ผ่านมาช็อตลิสต์ดาวยิงหลายคนนอกจากโอซิเมนได้แก่แฮร์รี่เคน ลาสมุสฮอยลุน หรือรองดานโกโลมูอานีแต่ละคนก็มีอุปสรรคแตกต่างกันไป อย่างกรณีของโอซิเมนนั้นราคาสุดเฟ้อ เพราะเพิ่งจะพาเนเปิลคว้าสกูเดโต้พร้อมคว้าตำแหน่งดาวซัลโวเซเรียอา ความต้องการในตลาดก็เป็นอีกปัจจัย เพราะคู่แข่งปีศาจแดงคือแปแชร์มหาอำนาจลีกเอิงฝรั่งเศส ทั้งนี้ตัวเลข 180 ล้านยูโรไม่มีทางที่ปีศาจแดง ยุคเจ้าของตระกูลเกลเซอร์ จะยอมจ่ายแลกผู้เล่นคนเดียว ความเป็นไปได้ หากจะเกิดขึ้นต้องมีการเทคโอเวอร์จากกลุ่มทุนเศรษฐีกาตาร์ซะก่อน